นี้นะคะก็คือวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะคะ 2558 ค่ะ วันนี้ตาต้านะคะก็จะเดินทางกลับอเมริกาค่ะ ตาต้าจึงมากราบนะคะ มากราบเท้าอาจารย์พี่กุ้งเขมิกานะคะ เพราะว่าตาต้าจะขึ้นเครื่องบิน ไป นำอาชีพแห่งภูมิปัญญาไทยนะคะ ต่อยตูดนะคะ butt punching นะคะ แล้วก็ massage โกนะคะ ไปเผยแพร่ที่อเมริกานะคะ ให้ดังทั่วอเมริกาแล้วก็ดังทั่วโลกค่ะ วันนี้ก็ เอาพวงมาลัยมากราบอาจารย์นะคะ ก็ ตาต้าทำอย่างเต็มที่ค่ะ และดีที่สุดนะคะ ขอพรมน้ำด้วยนะ
ก็เดี๋ยวนะคะกลับไปนะคะก็ขอให้อาชีพมัสซาดโกนะคะเด่นดังรวยนะคะไปทั่วโลกนะคะแล้วก็ขอให้ตาต้านะคะมีนะคะพรั่งพร้อมไปด้วยทรัพย์สมบัติรูปสมบัตินามสมบัตินะคะเหนือสิ่งอื่นใดนะคะก็ขอให้อยู่ในกฎของอาชีพอยู่ในกฎของการเป็นคนดีแล้วอยู่ในกฎของศีลธรรมนะคะรวยสำเร็จนะคะรับชื่อเสียงนะคะเงินทองนะคะที่ผ่านมานะคะตาต้าก็อยู่ในกฎนะคะนำชื่อเสียงของประเทศของอาชีพแห่งภูมิปัญญาไทยนะคะไปเผยแพร่100 กว่าประเทศทั่วโลกนะคะวันนี้นะคะตาต้าก็จะกลับนะคะไปยิ่งใหญ่นะคะที่อเมริกาและทั่วโลกอีกครั้งหนึ่งค่ะขอให้ตาต้านะคะสมหวังนะคะทุกประการนะคะ วันนี้นะคะเราจะจบด้วยท่าเด่นดังรวยเพิ่มพูนทรัพย์ให้ตาต้านะคะ